ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับพบกับสิน พารวยเหมือนเดิมครับ ครับกลับมาตามกันต่อครับกับเลขเด่นบนล่างประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับโค้งสุดท้ายครับ เด่นบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวครับ มาเบิ่งกันเลยครับ เด่นศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ครับเด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวครับศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ จับคู่ครับเลขจับคู่มี เก้าคู่นะครับเนาะ วิ่งครับวิ่ง วิ่ง วิ่งหนึ่งเนาะครับเนาะ วิ่งหนึ่งครับ จับคู่เลขจับคู่มีเก้าคู่ครับ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งสอง สี่เจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดสองครับ เลข เด่นหนึ่งเนาะครับเนาะวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับ สำหรับเลขเด่นเนาะครับเนาะเลขเด่นก็มี หนึ่งสี่ครับ หนึ่งแปดครับ หนึ่งสองครับ สุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงนะครับเนาะมีหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งสองครับสำหรับเลขเด่นบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวในงวดนี้เนาะครับเนาะ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวก็มีศูนย์เจ็ดหนึ่งครับวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับเลขจับคู่ก็มีสี่ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งสอง สี่เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดสองครับ ครับสำหรับเลขเด่นบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวหนึ่งงวดนี้เนาะครับเนาะ ครับมีเพียงสำนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน จงพิจารณาญาณในการรับชมครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะจงโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ